ฮือฮาทั่วโลกทุกครั้งที่ปรากฏตัว ส่องชีวิตมาร์ค ต้วนนะครับหลังย้ายไปอยู่ที่อเมริกาบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาไม่หยุดจริงๆ หนุ่มคนนี้นะครับความฮอตก็ไม่หมดแถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับมาร์ค ต้วนหรือว่ามาร์ค GOT เซเว่น ของเรานะครับก่อนหน้านี้ก็รู้กันดีนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยย้ายกลับไปที่บ้านเกิดที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินให้กับสังกัดนะครับ ซี เอ เอ ค่ายยักษ์ใหญ่ชื่อดังระดับโลกในอเมริกา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจะโปรโมทผลงานเพลงของตนเองนะครับผ่านทางช่องทางดิจิทัลในอเมริกานะครับสำหรับงานในประเทศจีนนะมาร์ค ต้วนก็ได้ก่อตั้งนะบริษัทขึ้นมาอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่ามาร์ค ต้วนสตูดิโอนะเพื่อโปรโมทและประสานงานต่างๆในประเทศจีนโดยเฉพาะเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะ สิบเจ็ด สิงหาคมหนุ่มมาร์คก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งบนพรมแดงรอบปฐมทัศน์ของหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ที่จัดขึ้นในลอสแอนเจลิสในลุคโอเวอร์สูทจาก Stella McCartney นะครับและ match ด้วยสีเล็บโทนเดียวกับชุดเลยทีเดียวนะสังเกตที่เล็บของมาร์ค ต้วนให้ดีๆแล้วกันนะครับงานนี้นะก็ทำเอาเหล่านะอากาเซ่ทั่วโลกคือฮาไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับก็ไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่คิดถึงมาร์ค ต้วนนะพี่มาร์คก็มาปรากฏตัวให้เห็นแล้วนะครับในลุคนี้นะครับเอาเป็นว่านะครับพี่มาร์ค ต้วนก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกครั้งนะที่ปรากฏตัวและหลายคนก็เฝ้ารอพี่มาร์คนะว่าจะแต่งตัวยังไงลุคแบบไหนนะหลังจากที่ไม่ได้ต่อสัญญากับค่าย เจ วาย พี แล้วก็ออกมาทำผลงานของตัวเองแบบเต็มตัวแบบนี้นะเอาเป็นว่านะครับจะได้เห็นพี่มาร์คบ่อยขึ้นนะหลังจากที่เริ่มโปรโมทผลงานเพลงออกมานั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง